เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ช่วงนี้คลิปอาจจะลงเยอะหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ารายละเอียดกิจกรรมนะครับต่างๆ เรียกว่าเยอะมากเนาะผมพยายามซอยให้เพื่อนๆสามารถเลือกดูเลือกชมนะครับ ได้อย่างที่นะเข้าใจสรุปง่ายๆสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรม collab สุดพิเศษนะครับ Assassin's Creed ภาคสองนะ จะเป็นกิจกรรมนะครับ Up Level Skin นะ Level Skill แล้วก็ monster นะบวกกับถุงของขวัญที่ระลึกเนาะของการ collab นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับผม monster นะจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ตัวนะครับในส่วนของ Assassin's Creed นะที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็มาดูภาค สอง กันบ้างนะเขาบอกว่านะครับผมกิจกรรม collab Summoners War กับ Assassin's Creed นะภาคสองนะครับเริ่มแล้วนะก็คือเริ่มพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับผมในส่วนของเขาบอกว่าเพียงแค่คุณสะสมนะ codex นะครับ codex ก็คือ เอ่อแผ่นตำราโบราณเนาะนะครับก็ถ้า ผมพูดแบบว่าอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยนะแบบกิจกรรมที่ผ่านมา collab ที่ผ่านมาก็คือในส่วนของ Cookie Run นะก็คือ Jelly Bean นะ เพื่อนๆจะเข้าใจมองภาพออกง่ายเลยนะเอออันนั้นก็คือ Jelly Bean เนาะพอมาเป็นนะครับ Assassin's Creed นะก็จะเป็น codex นะครับ ก็เพียงสะสม codex นะหรือว่าแผ่นตำราโบราณนะครับเพื่อนำไปแลกรับถุงของขวัญที่ระลึก collab เนาะที่อัดแน่นไปด้วยไอเทมต่างๆนะครับก็เรียกว่า เราจะได้ของอย่างนี้ได้อย่างไรเนาะนั่นก็คือเราต้องสะสม codex นั่นเองนะครับแล้วนะครับมีการใช้ codex ด้วยนะเพื่ออัพ skill นะครับผมให้กับ monster collab ห้าดาวแท้แล้วก็ monster สี่ดาวแท้ได้เลยนะครับผม กิจกรรมนะครับก็หลังอัปเดต patch เนาะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมกุมภาพันธ์เนาะจนถึง สามสิบ เมษายนนะครับแล้วก็รับของรางวัลได้จนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะกิจกรรมนะครับ reset ทุกสี่ทุ่มนะครับตัวเกม reset ทุกห้าทุ่มจำดีๆนะทุกคนนะอย่าสับสนนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จดไว้เลยนะครับกิจกรรมอัปเดตทุกสี่ทุ่มนะรีทุกสี่ทุ่มฉะนั้นทำกิจกรรมนะครับกดรับก่อนสี่ทุ่มนะครับผมโอเคมาพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมวิธีรับ codex เนาะ codex นะครับก็จะสามารถเก็บได้นะครับที่ไหนบ้างนะก็จะมีนะครับ drop จากเนื้อเรื่องในเกมนะพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ไคลอสนะครับ dungeon รอยแยกนะ dungeon จู่โจมมิติเช็คอินนะครับแล้วก็ได้รับคริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดเนาะใช้คริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดนะครับเล่น collab ในเกมนะกองบัญชาการหมื่นสังหาร dungeon กิจกรรมนะครับ Assassin's Creed ผู้ท้าชิงนะ Master X นะครับก็จะมีให้เราเล่นนะคล้ายๆกับ ที่ผ่านมาอย่าง Cookie Run Kingdom แล้วกันเนาะเนี่ยมันจะได้นึกภาพออกแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าถ้าเป็นผู้เล่นนะที่ผู้เล่นใหม่จนถึงเวล สี่สิบเก้า นะก็จะเรียกว่านะครับจะได้รับ codex สามแผ่นเนาะเมื่อ drop ในเกมหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เรียกว่าถ้าเกิดเวลห้าสิบเนาะเวลห้าสิบอะไรเนี่ยก็จะปรับมาให้เหมือนกับผู้เล่นทั่วไปนะครับผมกิจกรรมที่หนึ่งนะเขาบอกว่าสะสม codex เพื่อรับของรางวัลนะครับอ่ะสิบแผ่นนะถ้าเกิดคุณเก็บครบสิบแผ่นคุณจะได้ mana หนึ่งแสนก้อนนะครับยี่สิบแผ่นพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยสามสิบแผ่นพลังงานห้าสิบหน่วยสี่สิบแผ่นนะครับพลังงานห้าสิบหน่วยเนาะ codex นะครับและรางวัลที่ได้รับเนี่ยจะถูก reset ทุกวันนะเวลาสี่ทุ่มนะครับผม กิจกรรมที่สองนะครับรับคัมภีร์เนาะเวทมนต์นะครับเป็นของรางวัลตามจำนวน codex ที่สะสมได้นะครับผม ก็จะแบ่งเป็นนะยี่สิบแผ่นนะได้อันนี้ได้สี่ละสองม้วนนะผมพูดไปเลยแล้วกันเนาะยี่สิบแผ่นสี่สิบแผ่นหกสิบแผ่นแปดสิบแผ่นหนึ่งร้อยแผ่นนะพอหนึ่งร้อยแผ่นเนี่ยนะครับคุณจะได้คัมภีร์ส้มสองม้วนไม่พอคุณยังจะได้ costume เอเรียนะครับที่ระลึกจากกิจกรรม collab นะครับเอเรียนักวิจัยนะครับ แอปสตอเกอร์สเตอร์โกพูดยากจังเลยเพื่อนๆเอเรียนักวิจัยนะครับแอปสเตอร์โกนะอ่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะนี่มีตัว A อยู่ที่คัมภีร์ด้วยนะน่ารักไหมน่ารักนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยนะสองร้อยเนี่ยก็จะได้เป็นสิ่งปลูกสร้างนะเป็นของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกเนี่ยคืออะไรนะจะเป็นฐานมั่นคงนะก็คือจะเป็นในส่วนของของตกแต่งบ้านนะก็จะมีหน้าตาน่ารักน่ารักนะสวยๆงามๆแบบนี้นะครับคุณสามารถเอา monster ไปวางไว้ในนี้ได้นะก็เรียกว่าเป็นการแต่งบ้านให้สวยงามเอา monster ไปอยู่ในนี้เนาะ นะครับแล้วก็สามารถวาง monster ได้ห้าตัวด้วยกันนะทุกคนนะสามารถวาง monster ตัวอื่นก็ได้นะครับนอกเหนือจาก collab แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมได้ monster collab มาผมก็จะมาใส่หมวดหมู่ในนี้ว่าเนี่ยนะ มันเป็นการ collab นะแล้วเราได้ฐานที่ระลึก collab แล้วก็ monster collab มาใส่เนาะส่วนใครที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็เอาตัวอะไรมาใส่ก็ได้นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆจะได้กิจกรรมที่สองนะจะได้ scroll ส้มทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งหมดยี่สิบม้วนนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบม้วนไปเลยนะตรงนี้เนาะนะครับผมแล้วก็นะครับมาดูในกิจกรรมที่สามนะกิจกรรมที่สามนะครับใช้ codex เพื่อแลกรับถุงเนี่ยแหละนี่แหละทุกคนสิ่งที่เรารอคอยนะถุงของขวัญที่ระลึกในการ collab นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบใบอยู่ด้วยกันนะครับอ่ะ สิบใบนะก็จะแบ่งออกเป็นเนี่ยสามสีนะทุกคนนะ codex ที่ต้องใช้นะครับถุงใบที่หนึ่ง สอง สามนะก็จะใช้ codex ที่แตกต่างกันนะก็อันนี้ใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะถุงที่หนึ่งเนี่ยเป็นพลังงานห้าร้อยหน่วยบวกหินมานาสองเอ่อ สองล้านนะสองล้านก้อนนะคัมภีร์ส้มอีกสามม้วนแล้วก็เหรียญโบราณอีกยี่สิบเหรียญนะอันนี้ทุกคนได้เหมือนกันหมดนะใบที่หนึ่งนะ ใบที่สองนะครับเหมือนเดิมใช้ codex หนึ่งร้อยยี่สิบนะหินล้อมหนึ่งก้อน rainbow สี่ดาวนะครับเลเวลหนึ่ง สี่ตัวนะแล้วก็พลังงานสามร้อยหน่วยหินมานาอีกหนึ่งล้านก้อนนะครับอ่าใบที่สามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ codex หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับได้คัมภีร์ เวทมนต์ห้าม้วนนะครับหิน summon สามร้อยก้อนพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็หินมานาสามร้อยนะครับผม ต่อมาถ้าใบที่สี่เนี่ยคุณต้องใช้ codex เพิ่มแล้วนะสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ codex จะต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะใบที่สี่นะครับจะได้หินลับนะครับโบราณกาลเนาะหนึ่งชิ้นนะครับบวกกับอัญมณีโบราณกาลตำนานอีกหนึ่งชิ้น rune หกดาวตำนาน rune หกดาวตำนานหนึ่งชิ้นบวก artifact ตำนานหนึ่งชิ้นบวกเพชรอีกหนึ่งร้อยนะครับใบที่ห้านะจะได้เป็นคัมภีร์ อัคคีห้าม้วนคัมภีร์วารีก็คือคัมภีร์ไฟคัมภีร์น้ำคัมภีร์ลมห้าม้วน บวกด้วยเหรียญโบราณอีกสามสิบนะใบที่หกคุณจะได้คัมภีร์ส้มสิบม้วนหิน summon สองร้อยก้อนหินมานาสองแสนแล้วก็เหรียญโบราณยี่สิบนะครับ ใบที่ ใบที่เจ็ดนะเป็นคัมภีร์ในตำนานหนึ่งม้วนนะบวก rainbow ห้าดาวหนึ่งตัวนะครับ อ่าเวลห้าเนาะ rainbow เวลห้า หนึ่งตัวนะครับเหรียญอ่าพลังงานหนึ่งร้อยแล้วก็หิน mana สองแสนก้อนนะต่อมานะครับใบที่แปดที่เก้าที่สิบเนี่ยคุณต้องใช้ถึงสองร้อย codex นะถึงจะได้รับถึงจะแลกได้เนาะ อ่าใบที่แปดนะจะเป็นคัมภีร์ส้มสองม้วนขออภัยครับ ใบที่แปดจะเป็นคัมภีร์แสงมืดสองม้วนหินหลอมหนึ่งก้อนหิน mana สามแสนก้อนบวกเหรียญโบราณอีกสามสิบนะครับผมใบที่เก้านะจะเป็นเดวิมอนสองตัวนะครับคัมภีร์ส้มสองม้วนพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็หิน mana อีก สองแสนก้อนนะครับต่อมาใบที่สิบนะครับจะเป็นคัมภีร์ Assassin's Creed โอ้โหทุกคนเกมแจกเยอะมากนะครับอันนี้เป็นใบที่สามแล้วนะนะครับอันนี้เขาจะแจกคัมภีร์ Assassin's Creed หนึ่งม้วนนะบวกคริสตัลสองร้อยเม็ดบวกด้วยพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็หิน mana อีกสามแสนนะครับสรุปว่า สรุปว่าอะไรสรุปว่าเราจะได้คัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยสามม้วนแล้วนะจากกิจกรรมแรกที่ผมพูดไปเนาะกิจกรรมในส่วนของกิจกรรม ภาคหนึ่งแหละภาคหนึ่งอันตอีนะอันนี้ถ้าแสงได้หนึ่งใบเนาะไต่หอวันที่สิบห้านะครับมีนาคุณจะได้หนึ่งใบแล้วก็ถุงที่สิบคนได้หนึ่งใบคุณได้สามใบแล้วนะแจกสามใบนะครับสำหรับผู้เล่นนะใครยังไม่ได้โหลดเกมยังไม่ได้เล่นใครที่ไม่ได้เล่นดูคลิปนี้กลับมาเล่นเลยครับผมแจกเยอะขนาดนี้ปรบมือครับผม สุดยอดมากนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดีชอบนะแจกเยอะๆนะ อ่ะต่อมามาดูนะครับผมรุ่นหกดาวตำนานเนี่ยเราสามารถเลือกประเภทได้นะแต่นะครับ แต่หมายเลขและคุณสมบัติเนี่ยจะถูกให้แบบสุ่มเนาะพูดง่ายๆแล้วกันคุณเลือก อี เอ็กซ์ เลยคุณเลือก อี เอ็กซ์ ไปเลย เลือก <laughs> X ไปเลยส่วน artifact ตำนานเนี่ยนะครับรับได้แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทหรือธาตุนะครับ ถ้าเป็นผมคุณขาดอ่า attack โจมตีผมให้คุณเลือกโจมตีเลยนะง่ายดีนะครับหรือใครที่ผมเป็นผมเอาโจมตีแหละธาตุบางทีมันเอามามันไม่ตรงนะถ้าโจมตียังไงมันก็ได้ใช้นะทุกคนนะเพราะโจมตีใช้เยอะนะครับ ต่อมานะครับผมแล้วก็นะเขาบอกว่าในคัมภีร์ เนี่ยคัมภีร์ codex เนาะอย่างที่เรารู้กันนะขออภัยฮะคัมภีร์ Assassin's Creed เออนะที่เรารู้กันเนี่ยก็คือคุณมีโอกาสสุ่มได้ธาตุแสงธาตุมืดด้วยนะครับกิจกรรมที่สี่นะกิจกรรมที่สี่เนี่ยหลังจากที่เราได้ scroll กันมาเปิดหาอย่างเมามันแล้วนะตรงนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้นะครับในส่วนของ Monster Collab เนาะยังไงก็ขอให้ได้ห้าดาวทุกคนแล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะได้มาเล่นกิจกรรมที่สี่กิจกรรมที่สี่ไม่ต้องรีบนะทุกคนนะ กิจกรรมนี้ผมบอกเลยคุณไม่ต้องรีบคุณไปใช้หลังๆเลยคุณไปใช้ท้ายๆเลยนะเพราะว่าการที่เราจะอัพ skill monster นะครับผมอยากให้คุณเนี่ยได้เป็น monster collab ห้าดาวแท้ก่อนนะผมไม่อยากคุณไปอัพสี่ดาวนะครับฉันเนี่ยรอไปก่อนนะเผื่อคุณได้ monster collab ห้าดาวแท้คุณค่อยมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่าใช้ codex นะเพื่ออัพ skill level นะครับ monster ห้าดาวแท้อ๋อขออภัยครับเขาจะมีแยกกันนะห้าดาวกับสี่ดาวนะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ได้แล้วกันนะใครที่ไม่ได้จริงเนี่ยอาจจะต้องไปอัพอันตอีนะอืมนะครับเนาะ เอาไปอัพนะครับผมห้าดาวได้ห้าครั้งเนาะใช้หนึ่งร้อยครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นนะครับตรงนี้ก็ห้าครั้งก็เท่าไหร่ เอ่อห้าห้ายี่ห้าเจ็ดร้อยห้าสิบแผ่นเนาะนะครับก็ยังไงก็เล่นครบอยู่แล้วแหละนะคอมพี codex นะครับได้ห้าครั้งสี่ดาวนะครับ monster สี่ดาวอัพได้อีกห้าครั้งนะโดยใช้ codex ครั้งละร้อยแผ่นเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ห้านะครับเพิ่มเข้ามาอีกเนาะกิจกรรมที่ห้าเนี่ยนะแลก item นะครับโดยไม่จำกัดจำนวนโดยใช้ codex นะ ก็จะได้นะครับในส่วนของ พลังงาน สามสิบ หน่วยต่อ codex สิบแผ่นแล้วก็หิน mana หนึ่งแสนก้อนนะครับต่อ codex สิบแผ่นเหมือนกันเนาะถ้าบ้านเด็กเนี่ย mana ไม่พอก็แลก mana นะถ้าบ้านโตนะครับไม่ต้องแลกหรอก mana คุณไปแลกพลังงานมาฟาร์มดีกว่าเนาะก็จะได้นะครับพลังงานไปฟาร์มกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็โดยสรุปนะครับกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างแจ่มนะทุกคนนะแจกเยอะมากนะครับ ผมขออนุญาตไม่นับสกอร์แล้วกันนะถ้าเกิดใครใจดีช่วยนับสกอร์ให้นิดนึงอ่ะลองมานับไปดูด้วยกันก็ได้ กิจกรรมที่สองเนี่ยแจกยี่สิบม้วนเนาะเออง่ายๆเลยกิจกรรมที่สองแจกคัมภีร์ส้มยี่สิบม้วนนะแล้วก็ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ยิบย่อยมากนะคัมภีร์ส้มนะตรงนี้เท่าไหร่ คัมภีร์ส้มอีกสิบเป็นสามสิบแล้วนะทุกคนนะตรงนี้สามสิบนะครับสามสิบห้าถูกไหม สามสิบห้า สามสิบห้าบวกตรงข้างบนอีกสามเป็น สามสิบแปดนะครับสามสิบแปดแล้วเพื่อนๆ นะครับตรงนี้อีกสองนะเป็นนะครับแจกคัมภีร์ส้มทั้งหมดนะสี่สิบม้วนนะครับผมแล้วก็ เฉพาะกิจกรรมนี้นะกิจกรรมนี้ที่คลิปนี้ในคลิปนี้นะแจกคัมภีร์ส้มสี่สิบม้วนนะครับผมคัมภีร์ธาตุอย่างละห้าก็สิบห้าม้วนเนาะแล้วก็อันนี้คือรวมกันนะอย่างละห้าอย่างละห้ารวมกันสามธาตุก็สิบห้าม้วนนะครับ คัมภีร์ในตำนานหนึ่งม้วนแสงมืดสองม้วนเนาะ demon อีกสองตัวแล้วก็คัมภีร์ Assassin's Creed หนึ่งม้วนโอ้แจกเยอะมากนะทุกคนนะ ในส่วนของยิบย่อยผมไม่ได้นับแล้วกันนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ